สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหมอแพรวนะคะ แพทย์แผนไทยประยุกต์ประจำบ้านหมอภัทรสหคลินิกกันนะคะ วันนี้หมอก็จะมาไลฟ์ให้ความรู้เป็นประจำทุกวันในช่วงเย็นเนาะ วันนี้วันอังคารก็จะเป็นเวรของหมอมาให้ความรู้นะคะ หากท่านไหนที่ต้องการสอบถามความรู้หรือว่าเกี่ยวกับปัญหาผิวหนังโรคสะเก็ดเงินโรคผิวหนังเรื้อรังนะคะ ก็คือสามารถกดติดตามผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ จะมีคุณหมอคอยไลฟ์สดให้ความรู้เป็นประจำทุกเย็นเลยค่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะรอคนเข้ามาอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้หมอจะมาในหัวข้อทำไมโรคสะเก็ดเงินถึงมีอาการคันมากตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยวเราคนเข้ามากันอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าเสียงไม่ชัดสามารถแจ้งได้เลยนะคะ ได้ยินเสียงกันชัดทุกคนไหมคะ หากท่านไหนมีคำถามสามารถสอบถามผ่านช่องทางข้อความด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือหากใครเข้ามาแล้วสามารถทักทายกันผ่านช่องทางคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ในระหว่างที่หมอให้ความรู้เนี่ยก็คือจะมาไล่อ่าน ข้อความของทุกคนหรือว่าคำถามที่ทุกคนสงสัยนะคะ ใครเข้ามาแล้วสามารถทักทายกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหมอจะให้ความรู้และ เพราะว่ามีคนไข้ของหมอหลายคนสงสัยมากเลยว่าทำไมเป็นสะเก็ดเงินถึงคันมากตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ฝนเริ่มตกแล้วด้วยอากาศเริ่มเปลี่ยนเนาะอาการคันก็จะตามมาได้นะคะ ในช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างเยอะเลยก็ให้ทุกคนดูแลตัวเองกันนะคะ อย่าป่วยนะ ช่วงนี้มีเป็นโควิดกันโควิดระบาดค่อนข้างเยอะด้วย ถ้าออกไปไหนก็แนะนำให้ใส่แมสนะ เมื่อถึงบ้านให้อาบน้ำทันทีได้เลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เราติดเชื้อโรคเนาะ ยิ่งท่านไหนที่เป็นสะเก็ดเงินแล้วถ้ายิ่งไปเป็นไข้หวัดหรือเป็นโควิดเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้มีผื่นเห่อเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วสามารถทักทายกันผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวหมอจะมาให้ความรู้เนาะ ก็คือวันนี้หมอมาในหัวข้อทำไมเป็นสะเก็ดเงินถึงคันมากตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยวหมอต้องอธิบายเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินก่อนเนาะ บางคนไม่เข้าใจว่าโรคสะเก็ดเงินคือโรคผิวหนังแบบไหนเนาะ โรคสะเก็ดเงินก็คือเป็นหนึ่งในโรคผิวหนังเรื้อรัง โรคผิวหนังเรื้อรังคืออะไร พอเป็นแล้วมันจะรักษาไม่หาย บางท่านก็บอกว่าไม่หายต้องใช้ยาไปตลอดเนาะ เพราะว่าอาการมันจะคือขึ้นขึ้นลงลงเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะคะ แล้วก็อาการของโรคสะเก็ดเงินคือผิวหนังของเราเนี่ยมันจะแบ่งตัวเร็วผิดปกติ ก็คือจะมีผื่นแดงนูนหนา มีขุย มีสะเก็ดลอก ซึ่งเกิดได้ทุกส่วนในร่างกายของเราเลยนะคะ ทั้งบริเวณหนังศีรษะ ใบหน้า ลำตัวแขนขา หรือบางรายก็มีอาการบริเวณเล็บ ถ้ามีอาการอักเสบมากๆ ก็จะมีปวดคอ คออักเสบ คอผิดรูปได้นั่นเองค่ะ แล้วก็หนึ่งในอาการของโรคสะเก็ดเงินเนี่ยที่มันมีผื่นแห้ง มีขุย มีสะเก็ดลอกเนี่ย พอ ตอนกลางคืนเลยทำให้มีอาการคันมาก เนื่องจากว่าในตอนกลางคืนเนี่ยค่ะอากาศมันจะเย็นเนาะอากาศเย็นความชื้นมันจะมีมากกว่าตอนกลางวัน แล้วยิ่งบางรายเปิดแอร์นอน เปิดพัดลมนอนด้วย มันก็จะยิ่งทำให้ผิวหนังของเรามันแห้งเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วอีกหนึ่งอุปสรรคของผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินนะคะพอตอนกลางคืนเนาะพอเราหลับไปแล้วบางทีเราเผลอเกาไม่รู้ตัวตื่นขึ้นมาค่ะมีเลือดซึมมีน้ำเหลืองซึมค่อนข้างเยอะเลยนะคะก็คือเป็นอีกหนึ่งปัญหาของผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินเหมือนกันนะคะบางรายมีอาการคันมากจนหลับไปแล้วนอนตื่นขึ้นมากลางดึกก็ทำให้มีอาการนอนหลับไม่สนิทพอนอนหลับไม่สนิทติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอก็ยิ่งไปกระตุ้นทำให้มีผื่นเห่อเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้เหมือนกันนะคะแต่บางรายบอกหมอเหมือนกันว่า หมอตอนอากาศร้อนก็คันเหมือนกันใช่ค่ะเพราะว่าโรคผิวหนังที่เป็นเกี่ยวกับผิวหนังอักเสบมีผื่นแดงเนาะยิ่งเราเจออากาศร้อนเจอเหงื่อออกเนี่ยค่ะมันก็เป็นการกระตุ้นอาการคันได้เหมือนกันเนาะซึ่งโรคสะเก็ดเงินสามารถคันได้ทั้งตอนกลางวันเหงื่อออกอากาศร้อนก็คันได้เหมือนกันนะคะยิ่งตอนกลางคืนผิวหนังที่มันแห้งมากๆก็ยิ่งทำให้คนไข้มีอาการคันมากตอนกลางคืนเช่นเดียวกันเนาะโดยปกติแล้วคนไข้สะเก็ดเงินที่มีผิวแห้งมากจะมีอาการคันมากตอนกลางคืนนั่นเองนะคะวันนี้หมอเลยจะมาบอกวิธีการดูแลตัวเองที่จะทำยังไงไม่ให้เราคันตอนกลางคืนแล้วเราตื่นมากลางดึกพอเราตื่นมากลางดึกเราก็จะไม่สามารถ นอนหลับได้สนิทบางรายอาจจะเกาไม่รู้ตัวมีเลือดมีน้ำเหลืองซึมเป็นแผลอักเสบมีอาการ น้ำเหลืองซึมเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้เหมือนกันนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินเนาะถ้าผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินที่มีผิวแห้งมากอย่างที่หมอแนะนำก็คือจะแนะนำให้คนไข้ทาครีมเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะอาจจะเป็น มอยเจอไรเซอร์ตัวไหนก็ได้หรือน้ำมันมะพร้าวตัวไหนก็ได้ที่ไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ที่มีความอ่อนโยนนะคะก็คือเน้นการทายาวันละ 4-5 ครั้งหรือในช่วงก่อนที่เราจะเข้านอนเนี่ยค่ะให้พอกยาหนาๆได้เลยถ้าตอนก่อนที่เราจะเข้านอนเรามี ผิวหนังของเราชุ่มชื้นพอเราไปเจออากาศที่มันแห้งมากๆค่ะอาการคันมันจะลดลงได้เพราะว่าถ้าเราไม่ทายาผิวหนังของเราแห้งยิ่งไปเจออากาศแห้งตอนกลางคืนมันก็จะยิ่งกระตุ้นทำให้เรามีอาการคันมากตอนกลางคืนเนาะสิ่งแรกที่หมอแนะนำเลยคือเน้นการทาครีมเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะมอยเจอไรเซอร์ตัวไหนก็ได้หรือว่าเป็นตัวขี้ผึ้งเป็นตัวน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะมันจะช่วยลดอาการอักเสบด้วยแล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีนะคะต่อมาคือถ้าท่านไหนบอกว่าหมอไม่ได้คันตอนกลางคืนคันตอนกลางวันทำยังไงได้บ้างถ้าคันตอนกลางวันปัญหาหลักๆเลยคืออากาศร้อนเหงื่อออกซึ่งไอตัวเหงื่อตัวนี้นะคะจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดอาการคันได้นะคะก็คือแนะนำถ้าคนไข้เหงื่อออกเยอะพยายามไม่ให้คราบเหงื่อพวกนี้มันเคลือบผิวของเรานานเพราะยิ่งมันเคลือบผิวของเรานานมันก็กัดผิวมันก็ทำให้เรามีอาการคันที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้นะคะคือให้ใช้ผ้าขนหนูผ้าเช็ดหน้านี่แหละค่ะอาจจะพกผ้าเช็ดหน้าซับคราบเหงื่อของเรา บ่อยๆได้เลย หรือว่าหากสะดวกเข้าห้องน้ำ น้ำเปล่า น้ำสะอาดอะไรค่ะ ซับคราบเหงื่อออก หรือว่าล้างคราบเหงื่อออกได้เลย สะดวกทายาก็ทายาไปเพื่อเป็นการลดอาการอักเสบลดอาการคันนะคะ แล้วก็เมื่อถึงบ้านให้อาบน้ำทันทีได้เลยนะคะ ยิ่งช่วงนี้ฝนตกด้วย เวลาฝนตกเราออกไปข้างนอกเราอาจจะเจอความชื้น เจอละอองฝนพวกนี้ค่ะ มันจะก่อทำให้เกิดเป็นผิวหนังระคายเคือง บางรายอาจจะเป็นสะเก็ดเงิน แล้วในช่วงนี้มีผดผื่นขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ คือเน้นเป็นการอาบน้ำล้างคราบฝุ่นคราบเหงื่อออก แล้วก็การทายาบ่อยๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สามารถทำได้คือเป็นการดื่มน้ำเปล่านะคะ การดื่มน้ำเปล่าสำคัญยังไง การดื่มน้ำเปล่าคือ 1 ถ้าเรายิ่งดื่มน้ำเยอะมันจะทำให้อาการผิวแห้งลดลงนะคะ อาจจะให้คนไข้แนะนำให้คนไข้ดื่มน้ำเปล่าวันละ 2-3 ลิตรขึ้นไปได้เลยนะคะสำหรับคนทั่วไป 2 ลิตรก็อาจจะเพียงพอและ แต่สำหรับคนไข้ที่เป็นสะเก็ดเงินหรือมีปัญหาผิวแห้งอะค่ะ หมอแนะนำให้คนไข้จิบน้ำเปล่าตลอดทั้งวันได้เลย อาจจะจิบเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ตื่นเช้ามาอย่างแรกเลยคือจิบน้ำเปล่าก่อน1แก้วนะคะ เพื่อเป็นการ กระตุ้นลำไส้ให้ลำไส้ทำงานดีด้วย แล้วก็ทำให้ร่างกายของเรามันสดชื่นเนาะ ถ้าเราดื่มน้ำเปล่าวันละ2ลิตรขึ้นไป ผิวที่เรามันแห้งกร้านเนี่ยค่ะ มันก็จะชุ่มชื้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งสำคัญคือเป็นการงดอาหารบางประเภทค่ะ เพราะว่าอาหารบางประเภทเนี้ยมันจะกระตุ้นทำให้ผิวหนังของเรามันแห้งเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็กระตุ้นอาการคันได้นะคะ อาหารกลุ่มที่จะทำให้ผิวแห้งเพิ่มขึ้นก็คือจะเป็นอาหารกลุ่มที่มีโซเดียมสูงนะคะ อาหารแปรรูปทุกชนิดเลย ยิ่งกินยิ่งคัน ยิ่งผิวแห้งก็ยิ่งแห้งมากกว่าเดิมนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มของพวกอาหารทะเล อาหารทะเลพวกนี้ค่ะ ก็คือถ้ามันเป็นอาหารทะเลที่ ผ่านการแช่ฟอร์มาลีนมาแล้ว เป็นอาหารทะเลที่ไม่สดเนาะ หรือว่าเป็นอาหารทะเลเลี้ยงพวกนี้ค่ะ มันก็คือจะมีสารเคมีด้วย อาหารทะเลมีความเค็มเนาะ มันก็ยิ่งไปทำให้ผิวหนังของเรามันแห้ง มีอาการคันที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือแนะนำให้คนไข้หลีกเลี่ยงอาหารกลุ่มนี้ไปก่อนเนาะ แล้วก็ท่านไหนที่ติดเค็มอาจจะลดความเค็มให้หมอนิดนึง แต่หมอไม่ได้ห้ามกินเครื่องปรุงนะ สามารถปรุงได้ตามปกติเลย แค่ไม่เค็มจัด ไม่หวานจัด ไม่เผ็ดจัดจนเกินไปนะคะ เพราะว่าบางรายถ้าคุมอาหารเยอะจนเกินไปกินแต่เกลือ บางทีพอเราคุมอาหารเยอะๆ ร่างกายของเรามันก็เกิดความเครียดสะสม มันก็ทำให้ผื่นที่มันกำลังจะสงบลง ถ้าเราไปคุมเยอะๆ เครียดและกินอันนี้ก็ไม่ได้ อาหารจืดหมดเลย ไม่มีความสุขในการกินข้าว มันก็ยิ่งทำให้มีความเครียด ความเครียดก็เป็นหนึ่งทำให้ กระตุ้นทำให้ภูมิในร่างกายของเราไม่แข็งแรงผื่นเห่อได้เหมือนกันนะคะ โอเค ท่านไหนมีคำถามสอบถามหมอบ้างไหมคะ หรือว่าท่านไหนเข้ามาสามารถ ทักทายกันผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ฟังหมอทันไหมคะหมอพูดเร็วเกินไปไหมถ้าท่านไหนฟังไม่ทันสามารถแจ้งหมอได้เลยนะเดี๋ยวหมอจะให้ความรู้อีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าใครเข้ามาไม่ทันสามารถแจ้งได้เลยนะ โอเคสวัสดีค่ะมีคำถามสอบถามด้านไหนสามารถแจ้งได้เลยนะคะ ท่านไหนที่ไม่ได้เป็นสะเก็ดเงินแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะมีผดผื่นก็คือสามารถแจ้งหมอได้เลยนะคะ โอเคมีคนแจ้งว่าไม่ทันเนาะโอเคเดี๋ยวหมอมาพูดวนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะเกี่ยวกับหัวข้อนะวันนี้หมอมาในหัวข้อทำไมเป็นสะเก็ดเงินถึงมีอาการคันมากตอนกลางคืนเนาะส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวหมอต้องแจ้งอาการของผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินก่อนนะคะผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินอย่างที่เรารู้กันผิวแห้งอยู่แล้วนะคะผิวแห้งมีขุยมีสะเก็ดลอกพอยิ่งไปเจอกับอากาศตอนกลางคืนที่มีความแห้งเนาะยิ่งผิวแห้งเจออากาศแห้งเข้าไปอีกก็ยิ่งกระตุ้นทำให้มีอาการคันได้นะคะแล้วส่วนใหญ่แล้วโรคผิวหนังพวกนี้มันเป็นโรคสะเก็ดเงินมันเป็นผิวหนังเรื้อรังเนาะถ้าเรามีอาการคันมากตอนกลางคืนเราตื่นมากลางดึกหรือว่าเผลอเกาเนี่ยคนไข้ของหมอหลายคนเลยตื่นมาแล้วมีเลือดซึมเลยไม่ได้เกานะหมอมันเกาตอนไหนไม่รู้ตอนหลับไปแล้วแล้วตื่นมามีเลือดซึมเนี่ยค่ะตอนคืนเราอาจจะเผลอเกาไม่รู้ตัวเพราะส่วนใหญ่แล้วมันจะคันมากตอนกลางคืนเนาะก็คือถ้ามีอาการคันเนาะคนไข้ของหมอก็คือหมอจะแนะนำให้ทายาให้หมอบ่อยๆทายาบ่อยคือเป็นกลุ่มยาที่เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะกลุ่มเพิ่มความชุ่มชื้นมอยเจอไรเซอร์น้ำมันครีมขี้ผึ้งอย่างเงี้ยค่ะทาพอกหนาๆเข้าไปได้เลยตอนกลางคืนเพื่อให้ผิวไม่แห้งถ้าผิวหนังของเรามันชุ่มชื้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นตอนกลางคืนนะคะมันจะช่วยลดอาการคันได้เราจะนอนหลับได้ยาวเพิ่มมากยิ่งขึ้นถ้าเรานอนหลับยาวไม่มีการแกะเการะหว่างกลางคืนนะคะอาการอักเสบพวกนี้มันจะลดลงนะ โอเคมีท่านไหนสอบถามหมอเพิ่มเติมอีกไหมคะ ช่วยแนะนำครีมหน่อยได้ไหมคะ อาจสำครีมเนาะถ้าครีมก็อาจจะแบ่งเป็น2ประเภทก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้มีผื่นแดงอักเสบถ้าไม่ได้มีผื่นแดงอักเสบแต่ว่าผิวแห้งก็จะเน้นเป็นกลุ่มที่ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นมอยเจอไรเซอร์ทุกตัวเลยนะคะตัวไหนก็ได้ที่ไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์มีความอ่อนโยนนะคะแล้วก็พยายามหมอแนะนำให้คนไข้หลีกเลี่ยงกลุ่มที่ เพิ่มความกระจ่างใสลดรอยดำลดรอยแดงกลุ่มนี้จะยังไม่เหมาะกับคนที่ผิวแห้งนะคะถ้าคนที่ผิวแห้งยิ่งใช้กลุ่มนี้ด้วยความที่มันลดรอยดำลดรอยแดงเพิ่มความกระจ่างใสมันจะยิ่งผลัดเซลล์ผิว ถ้าผิวหนังของเรามันยังแห้งอยู่แล้วมันยิ่งผลัดเซลล์ผิวอะค่ะมันจะยิ่งทำให้เกิดอาการอักเสบเกิดการระคายเคืองเพิ่มมากยิ่งขึ้นบางรายอาจจะทาครีมตัวนี้ไปรู้สึกคันยุบยิบอะไรหมอก็เลยยังไม่แนะนำเนาะให้แนะนำเป็นกลุ่มพวกเพิ่มความชุ่มชื้นมอยเจอไรเซอร์มากกว่านะคะสำหรับผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินเนาะถ้าหมอแนะนำก็คือจะเป็นตัวยาที่จะช่วยลดอาการอักเสบลดอาการคันแล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะสังเกตคนไข้หลายคนของหมอเลยตัวยาที่หมอจะให้ไปในช่วงแรกคือจะเป็นกลุ่มพวกขี้ผึ้งน้ำมันกลุ่มขี้ผึ้งกับน้ำมัน2ตัวนี้แหละค่ะที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นลดอาการอักเสบได้นะคะเพราะว่าผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินยิ่งผิวแห้งมันก็เลยจำเป็นต้องใช้กลุ่มขี้ผึ้งน้ำมันที่จะทำให้มันเคลือบผิวของเราได้นานนะคะเพิ่มความชุ่มชื้นได้นานผิวจะได้ไม่แห้งอาการคันจะได้ลดลง เนาะแล้วก็พยายาม หลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นทำให้ผิวแห้งเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็ลดอาการคันให้หมอด้วยนะคะอย่างที่หมอแจ้งไปหลักๆก็คือจะเป็นกลุ่มพวกอาหารทะเลของหมักดองหรือว่ากลุ่มอาหารที่มีโซเดียมสูงยิ่งโซเดียมสูงมันจะยิ่งดึงน้ำออกจากผิวพอดึงน้ำออกจากผิวเสร็จปุ๊บผิวหนังของเรามันก็ยิ่งแห้งยิ่งแห้งก็ยิ่งจะทำให้เกิดอาการคันเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้ถ้าเราทำตามคำแนะนำที่หมอบอกคือ 1 ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆทาครีมเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นลดอาหารที่กระตุ้นอาการคันลดอาหารที่กระตุ้นทำให้ผิวแห้งเนี่ยค่ะตอนกลางคืนอาการคันพวกนี้มันจะลดลงลดลงแล้วก็นอนหลับได้สนิทไม่มีการเกาตอนกลางคืนอาการก็จะดีขึ้นได้ค่อนข้างเร็วเลย คลินิกอยู่ไหนใช่ไหมคะคลินิกหมอบอกก่อนคลินิกของหมอก็คือจะเป็นคลินิกบ้านหมอภัทรสหคลินิกนะคะจะมีอยู่2สาขานะคะจะเป็นสาขาอุบลราชธานีกับสาขารังสิตปทุมธานีนะคะสำหรับหมอก็คือจะประจำอยู่ที่คลินิกสาขารังสิตปทุมธานีนะคะถ้าเป็นสาขารังสิตก็คือจะเปิดทำการทุกวันเลยหมอจะเริ่มลงตรวจตั้งแต่ 9 โมงเช้ายังปิดรับคิวสุดท้ายที่ประมาณ 4 โมงเย็นนะคะถ้าท่านไหนมีปัญหาเรื่องโรคผิวหนังเรื้อรังสะเก็ดเงินผื่นแพ้ผิวหนังเนี่ยค่ะก็คือสามารถสอบถามผ่านช่องทาง LINE Facebook หรือว่าสามารถโทรจองคิวเพื่อเข้ามาปรึกษาหมอที่หน้าคลินิกได้เลยนะคะเดี๋ยวหมออธิบายก่อนก็คือการรักษาของทางคลินิกอะค่ะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการรักษาด้วยยาสมุนไพรทั้งหมดนะคะการรักษาด้วยยาสมุนไพรทั้งหมดก็คือจะมีทั้งยากินยาทายาต้มอาบนะคะคือขึ้นอยู่กับอาการของคนไข้แต่ละท่านตัวยาก็คือจะแตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าการรักษาของทางคลินิกคือจะไม่มีการฉีดยาไม่มียาสเตียรอยด์นะคะจะเป็นการรักษาด้วยยาสมุนไพรแท้ 100% เลยมีความปลอดภัยต่อร่างกายนะคะมีความอ่อนโยนสำหรับท่านไหนที่ผิวแพ้ง่ายก็คือสามารถใช้ได้นะคะข้อดีของสมุนไพรเลยคือถ้าเป็นโรคสะเก็ดเงินมานะคะด้วยความที่มันเป็นโรคเรื้อรังเนาะในการรักษาด้วยยาสมุนไพรหมอก็คือจะมีการดูแลตัวเองอย่างละเอียดเลยนะคะทั้งอาหารแสลง การกิน การใช้ชีวิตประจำวัน เพราะแต่ละคนก็คือจะมีคำแนะนำที่แตกต่างกันไปเนาะ ก็คือถ้าเข้ามารับการรักษากับทางคลินิก ก็คือหมอจะให้คำแนะนำแต่ละท่านแตกต่างกันไป ตัวยาคือจะให้บางรายก็คืออาจจะได้ยาไม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าผื่นแต่ละคนก็คือจะแตกต่างกันไป ก็คือแนะนำให้ปรึกษาหมอเข้ามาก่อนเนาะ คุณลิตเติ้ลสอบถามมาว่านอนหลับยากทำยังไงดีคะ การนอนหลับยากมันก็จะมีหลายปัจจัยที่กระตุ้นทำให้เรานอนไม่หลับเนาะ ก็คือแนะนำให้คนไข้สังเกตพฤติกรรมตัวเองก่อนว่าพฤติกรรมตัวเองเนี่ยมันกระตุ้นการนอนของเราไหม มันกระทบกับการนอนของเราไหม ก็คือถ้าดื่มกาแฟในช่วงนั้นอาจจะงดการดื่มกาแฟให้หมอก่อนนะคะ หรือว่าไม่ควรดื่มกาแฟหลังจากเที่ยงเป็นต้นไป เพราะว่าถ้าเรายิ่งดื่มกาแฟไป ไอตัวคาเฟอีนตัวเนี้ยมันจะกระตุ้นทำให้เรานอนไม่หลับได้นะคะ แล้วก็ถ้าเรามีความเครียดความกังวลเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเราการทำงาน ทุกคนเนาะทำงานมีความเครียดอยู่แล้ว ใช้ชีวิตก็มีความเครียดอยู่แล้ว พยายามหางานอดิเรกที่ช่วยทำให้เราผ่อนคลายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ พยายามหางานอดิเรกอ่านหนังสือไหม ฟังเพลงไหม ดูหนังได้เพื่อเป็นการผ่อนคลาย ถ้าเราไม่เครียดการนอนหลับของเรามันอาจจะดีขึ้นได้นะ หรือท่านไหนทำทุกอย่างหมดแล้วไม่เครียดไม่ได้กินกาแฟแล้วทำไมยังนอนไม่หลับอยู่ ก็คือถ้านอนไม่หลับที่ไม่ได้มีผื่นเนาะก็อาจจะแนะนำให้กินอาหารที่มันกระตุ้น กินอาหารที่มันปรับทำให้ระบบเลือดกับระบบไหลเวียนของเรามันทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ถ้าหมอแนะนำถ้ายังไม่ได้เป็นตัวยาเลยนะก็อาจจะแนะนำให้ดื่มน้ำอุ่นก่อน น้ำอุ่นเนี่ยน้ำอุ่น1แก้ว1แก้วกาแฟก่อนที่เราจะเข้านอนสักประมาณ1ชั่วโมงเนี้ยค่ะ เป็นการปรับอุณหภูมิในร่างกายของเรา ปรับระบบเลือด ระบบไหลเวียนของเราให้มันทำงานได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น พร้อมกับการเข้านอนนะคะ ถ้าเราดื่มน้ำอุ่นสักประมาณ1ชั่วโมงก่อนเข้านอนและนะคะ แล้วก็งดการดูทีวี งดการเล่นโทรศัพท์และตัดทุกอย่างให้พร้อมเข้านอนเนี่ยค่ะ ปิดไฟให้สนิททำบรรยากาศรอบตัวเราให้พร้อมนอนเนาะ อาการพวกนี้ค่ะมันจะอาการนอนหลับยากมันจะค่อยๆดีขึ้น แต่ว่าถ้าทำทุกอย่างและทำทุกอย่างตามที่หมอแนะนำแล้ว แต่ยังมีอาการนอนไม่หลับอยู่ก็คือแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอเนาะว่าอาจจะต้องมีตัวยาตัวไหนที่ช่วยในการนอนหลับไหม หรือว่าการกินอาหารบางอย่างก็คือแนะนำให้หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มันย่อยยาก ถ้ากินอาหารมื้อเย็นที่มันย่อยยากเนี้ยค่ะลำไส้ของเรามันยังทำงานอยู่เลย มันยังไม่ได้พร้อมนอน แล้วก็จะนอนไม่หลับได้นั่นเองค่ะ โอเคมีท่านไหนสอบถามหมอเข้ามาอีกไหมคะ กินชาได้ไหม กินชานี่คือชาในช่วยในเรื่องไหนเอ่ย ช่วยในเรื่องนอนหลับเหรอ หรือว่าชาเพื่อกระตุ้นชาเพื่อให้ทำให้เราร่างกายของเราตื่นตัว ชามันก็มีหลายแบบเนาะ ถ้าชาที่เป็นชาที่มีคาเฟอีนนะกินแล้วมันก็จะไม่ได้ช่วยทำให้นอนหลับเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเป็นชาพวกชามะลิ ชาคาโมไมล์กลุ่มนี้อาจจะช่วยได้นะ แต่ก็ต้องไปดูก่อนว่าเราสามารถกินได้ไหม เรามีโรคประจำตัวที่มันจะกระทบต่อการดื่มชาพวกนี้ไหมนะ ถ้าไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร ไม่ได้เป็นสะเก็ดเงิน ไอชาพวกนี้คือสามารถดื่มได้นะคะ แต่ว่าถ้ามีโรคสะเก็ดเงินหรือมีกินยาตัวไหนอยู่ มีกินยาสมุนไพรอยู่ คือแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอก่อนว่าสามารถกินชาร่วมกับยาตัวที่คนไข้กินอยู่ได้ไหมนะคะ ส่วนพวกคาเฟอีนเนาะ ถ้าเป็นชาสำหรับผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินหมอคือแนะนำให้ดื่มเป็นพวก ชาผลไม้ ชาที่ไม่ได้มี นม ไม่ได้มีน้ำตาลนะคะ เพราะว่ายิ่งดื่มนม ยิ่งดื่มน้ำตาล มันจะกระตุ้นอาการอักเสบทำให้ร่างกายของเรามีอาการอักเสบเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้นั่นเองค่ะ โอเค มีท่านไหนสอบถามหมอเพิ่มเติมอีกไหมคะ นี่ก็จะประมาณ 4:20 แล้วเนาะ โอเค หมอมาทวนอีกทีนึงก็คือสำหรับท่านไหนที่มีอาการคันมากตอนกลางคืนเนาะวิธีการดูแลตัวเองหลักๆ แล้วหมอยังให้คนไข้ทายาเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆนะคะ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการแกะเกาเนาะผิวหนังของเราจะได้ไม่มีอาการอักเสบนะคะสำหรับท่านไหนที่ต้องการปรึกษาหมอเกี่ยวกับโรคผิวหนังเรื้อรังโรคสะเก็ดเงินก็คือสามารถคอมเมนต์ผ่านช่องทางนี้ หรือว่าปรึกษาผ่านช่องทาง Line Facebook หรือว่าโทรจองคิวเข้าพบหมอหน้าคลินิกได้เลยนะคะ โอเค วันนี้ก็คือไม่ได้มีคำถามเพิ่มเติมแล้วเนาะวันนี้หมอก็จะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันถัดๆไปนะคะ ถ้าท่านไหนต้องการรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลตัวเองด้วยยาสมุนไพรก็คือสามารถกดติดตามช่อง YouTube ผ่าน ช่องทางนี้ได้เลยนะคะ จะมีคุณหมอมาไลฟ์ให้ความรู้เป็นประจำทุกวันเลยนะ โอเคสำหรับวันนี้หมอขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ